คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวัน จันทร์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป อยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดา สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับ เผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้าน ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวัน จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านมีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนที่เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ